สวัสดีค่ะ สวัสดี
ไปดูแต่พอดีกันนานเนาะ
ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องแอนรถถังนะคะ ขณะนี้ก็เวลานะคะ 15:24 นะคะ ก็ <laughs> เลอะวันนี้นะคะไม่มีแดดนะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ก็
เออ
หนาวนะคะ วันนี้ คุณตาหนาวไหมคะคุณตา
อากาศเริ่มหนาวแล้ว เนื้อเป็นหวัด
<laughs> วันนี้ไม่มีแดดนะคะ วันนี้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อเล่นเรียกมาเร็วบนสูงเนี่ยเอาเนี่ยฮะ
อุ้ยอุ้ย
สูงบนสูงสูงบนสูงนี่สูงนี่
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวให้กินต้น
ก็ แกก็ทำความสะอาด เก็บกวาดนะคะ
นี่ สวัสดีครับ บนสูง
แม่ก็ตัว
แต่จ้างฮะเราจะรับจ้างไอ้กูมึงเด้ เราจะตัวเลย เรียก
หนาวไหมคะคนสวยหนาวไหมเอ่ย
เรียกว่า
โอ้ยจะหยอกคุณตาแล้วนะคะ
ได้ไหม
คนสวยจะหยอกคุณตาแล้ว
ดีกว่าเอาที่มันจะเอาที่มัน
โอ้ เสียงดังฟังชัดจังเลย คนสวยนะคะ จะได้กินกล้วยนะคุณตาเอากล้วย
บนสูง เรียกนั่น
<laughs> โอ้ย
ไปมา
น่ารักมากๆเลย
โอ้ดิจ้าเรียกแล้วว่ามัด เออ ดิจ้าได้ไงเลยดิ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม สวัสดีค่ะก่อนวะ
อุ้ย
อร่อยไหมเสียงก่อน เสียง เสียงด้วยไม่มีเสียง เสียงหน่อย
ไม่มีเสียง
สวัสดีครับ
โอ้ยหนูยังกินอยู่ค่ะคุณตาหนูยังกินอยู่ค่ะ อันนี้กล้วยดิบเดี๋ยวเอาออกก่อน
ดิบมาจ้าเสียเลยกินหมด
คนสวยอร่อยไหมคะ อุ้ย ไหนดูตาคนสวยหน่อย
เอ๊ะ อุ้ย เต้
<laughs> มีเหล่มองด้วย ไม่แย่งค่ะ ไม่แย่ง เอาเลย คนเดียวเลย อุ้ย อุ้ย ไม่แย่ง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เบาๆ ทีละหวี ทีละหวี ไอ้หูโตมาละ
เออ อย่าสินี่
ทีละหวี ทีละหวีค่ะ คนสวย ไม่ต้องแย่งนะคะ
เอ๊ะ ต้องจำโหนกพวกพี่ไปแล้วมันอาจจะนะ มาแน่วะ พี่เอ้ยเนาะ
ก็
เอ๊ะ จะยัด ยัด จับมามั่งเว้ย โดดเลย จุ่ม
เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของช่องน้องแอนรถถังนะคะ
ทำไม่ว่าอะไรมันอะไรกันนะ
น้องอ่อนเคลียร์แล้ว
ใกล้เนาะ ใกล้
ไอ้ที่มันได้ผมก็คือพูดไปถึงหาเพื่อนแล้วละบ่โทษอ่อนเพื่อนจะถึงผมก็คือปุ้ย
หมดแล้ว หมดแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่างจากเมื่อสักครู่นะคะ ทุกท่านค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ คุณตาถือกล้วยมานะคะ บอกให้สวัสดีนี่แบบรีบเลยนะคะ รีบสวัสดีเลยนะคะ โอ้ยหนอ คนสวย คนสวย แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ